แล้วมันเรียกผมว่ามันด้วยนะ อาจารย์เบียร์เรียกผมว่ามันแต่ว่าเวลาต่อหน้าเนี่ยใช่ไหมครับคนมาสี่หมื่นคนพูดดี ยิ้มอ่าเชิญจ้าแต่ถึงเวลาลับหลังนี่ด่าคริสเตียนยับด่าพระเจ้าเสีย นะครับ และ เอ่อเอ่อเรียกผมว่ามันไม่เป็นไรผมชิวๆแต่คุณจะต้องเข้าใจว่า ก่อนไปเรื่องนี้คุณจะต้องคุณต้องอย่าหลงวิธีการของเขาคุณต้องเข้าใจก่อนคริสเตียนก่อนหน้านี้สองคนเนี่ยที่ดีเบตกับที่โทรไปในไลฟ์ของอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์นี่ซัดเขายับเลยนะ ถูกไหมครับ เรียกอย่างนั้นเรียกอย่างนี้พระเจ้าบกพร่องไม่สมควรเป็นพระเจ้าถ้าเป็นพระเจ้าจริงนี่พูดอย่างนี้เลยนะอาจารย์เบียร์บอกว่าถ้าเป็นพระเจ้าจริงก็ ต้องทำอย่างนั้นสิถ้าเป็นพระเจ้าจริงก็ต้องไม่บกพร่องสิถ้าเป็นพระเจ้าจริงก็ต้องยุติธรรมสิ เขาพาดพิงพระเจ้าสองคนที่ทักเข้าไปในเพจไอ้ไลฟ์ของเขาซึ่งผมอะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบอาจารย์เบียร์อยู่แล้วเพราะว่าฮาดี ถูกไหมครับอย่างน้อยเขาก็เคลียร์พวกรูปเคารพเคลียร์พวกหมอดูเคลียร์พวกคนที่ตั้งศาลก็ถือว่าเป็นงานงานหนึ่งที่คริสเตียนไม่มีใครกล้าออกมาทำแต่ว่าเขากล้าทำ ก็เป็นเรื่องดีที่คนไหว้รูปเคารพ น้อยลง เป็นหมอดูน้อยลงดูหมอน้อยลงคำสาปจะได้ตกลงบนครอบครัวคนไทยน้อยลง ตามหลักการพระคัมภีร์คือคนที่ดูหมอไหว้รูปเคารพจะมีคำสาปแช่งติดตามตระกูลอยู่สี่รุ่น anyway ฉะนั้นผมชอบเขาผม happy กับการที่เขาทำสิ่งที่เขาเก่งมาก แต่ว่าพอเขาเริ่มแตะ หลักการของของพระเจ้าเนี่ยเริ่ม ว่าพระเจ้าว่าคริสเตียนเนี่ย ผมในฐานะผู้ประกาศข่าวประเสริฐผมก็อยากที่จะออกมาแล้วก็อธิบายเพราะว่า เมื่อเขาดังแล้วลูกแกะคริสเตียนในโบสถ์อย่างในโบสถ์ผมเนี่ยก็ บางทีก็หลุดไปฟังคลิปอาจารย์เบียร์บ้างไปเห็นอาจารย์เบียร์ว่าพระเจ้ามาบ้างจนมันเกิดเป็นหนึ่งคนมาถามผมสองคนมาถามผมสี่ห้าคนมาถามผมจนผมเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดพาดพิงพระเจ้าแล้วว่าพระเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มันแตะไปถึงคริสเตียนแล้วคริสเตียนเนี่ยอาจจะสูญเสียความรอดอาจจะอาจจะต้องไปตกนรกเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูด ชีวิตผมมีความสุขมากอะแล้วบนโลกใบนี้ก็ไม่เห็นจะมีมีความมีอะไรเลย เมื่อก่อนอะทุกข์จริงครับตอนที่พยายามดับทุกข์ด้วยตัวเองอะทุกข์จริง แต่พอตอนนี้เราเรามีพระเจ้าแล้วชีวิตเราแบบครบบริบูรณ์มากๆอะ ครบบริบูรณ์จริงๆนะครับ มีความสุขจริงๆ อีกเรื่องนึงนะครับคือเรื่องของนิพพาน ถูกไหมครับ ดูคุณดูความย้อนแย้งนะฟังนะคุณดูความย้อนแย้งของศาสนาบ้านเรานะ การนิพพานเนี่ยคือการไม่อยากอะไรไม่คาดหวังถึงอะไรคือแบบหลุดออกจากทุกอย่าง คืออยู่ดีๆก็ดับไป แต่ถ้าคุณไปถามคนพุทธ คุณจะไปสวรรค์หรือคุณจะไปนิพพานทุกคนจะบอกว่าสวรรค์ขึ้นไปเดี๋ยวก็ตกได้เพราะของเขาเนี่ยสวรรค์ปลอมไงสวรรค์แบบสวรรค์เบี่ยงสวรรค์ทูตสวรรค์ขึ้นลงตกสวรรค์ได้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านพระเจ้าเขาไม่เข้าใจเขาบอกว่าสวรรค์ไม่ไปหรอกเดี๋ยวก็ขึ้นขึ้นลงลงคือเขาเข้าใจแค่นั้นไงแล้วเขาจะบอกเลยไหมครับอยากไปนิพพาน เอ้าถ้าคุณตั้งใจตั้งมั่นถือมั่นว่าจะไปนิพพานแปลว่าคุณยังมีกิเลสอยู่ แปลว่าคุณคิดแล้วคุณอยากที่จะไปนิพพานแปลว่าคุณก็จะไม่ได้ไปนิพพานครับเพราะว่านิพพานเป็นเหมือนกับกับดักหลอกให้คนอยากไปอ่ะ แต่สุดท้ายถ้าคุณอยากปุ๊บคุณไม่ได้ไป เพราะคุณมีกิเลสอยากจะไปคุณยังไม่หลุดจากการถือมั่นตั้งมั่น แล้วตอนนี้ พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าไปปรินิพพานก็คือนิพพานถูกไหมครับ แปลว่าเขาดับไปแล้วหายไปแล้ว แปลว่าเวลาที่คุณระลึกถึงเขาเนี่ยคุณระลึกได้ถึงแค่คำสอนเขาคุณระลึกถึงเขาไม่ได้เขาไม่ได้ยินคุณแล้วเขาไปแล้ว คุณกำลังระลึกและภาวนาถึงคนที่ไม่ได้ยินคุณแล้ว แต่พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่สามพระองค์ลอยกลับสู่ฟ้าสวรรค์พระองค์ได้ยินถ้าคุณอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์พระองค์ได้ยินจากฟ้าสวรรค์ พระองค์ไม่ได้หายไป แบบนั้น แล้วผมขอเสริมประเด็นนิพพานหน่อยนะครับผมถามจริงๆครับ สมมุตินะว่านิพพานมีจริงซึ่งตามหลักวิทยาศาสตร์มันไม่มีจริง และมันก็ไม่ make sense หลักไบเบิลก็ไม่มีจริงคุณไปถามอิสลามนิพพานมีจริงไหมเขาก็บอกว่าไม่มีจริง คุณไปถามยิวศาสนายูดาห์ เขาก็บอกว่าเลอะ ผมมองชีวิตผมมีความสุขมากอะแล้วบนโลกใบนี้ก็ไม่เห็นจะมีมีความมีอะไรเลย เมื่อก่อนอะทุกข์จริงครับตอนที่พยายามดับทุกข์ด้วยตัวเองอะทุกข์จริง แต่พอตอนนี้เราเรามีพระเจ้าแล้วชีวิตเราแบบครบบริบูรณ์มากๆอะ ครบบริบูรณ์จริงๆนะครับ มีความสุขจริงๆ อีกเรื่องนึงนะครับคือเรื่องของนิพพาน ถูกไหมครับ ดูคุณดูความย้อนแย้งนะฟังนะคุณดูความย้อนแย้งของศาสนาบ้านเรานะ การนิพพานเนี่ยคือการไม่อยากอะไรไม่คาดหวังถึงอะไรคือแบบหลุดออกจากทุกอย่าง คืออยู่ดีๆก็ดับไป แต่ถ้าคุณไปถามคนพุทธ คุณจะไปสวรรค์หรือคุณจะไปนิพพานทุกคนจะบอกว่าสวรรค์ขึ้นไปเดี๋ยวก็ตกได้เพราะของเขาเนี่ยสวรรค์ปลอมไงสวรรค์แบบสวรรค์เบี่ยงสวรรค์ทูตสวรรค์ขึ้นลงตกสวรรค์ได้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านพระเจ้าเขาไม่เข้าใจเขาบอกว่าสวรรค์ไม่ไปหรอกเดี๋ยวก็ขึ้นขึ้นลงลงคือเขาเข้าใจแค่นั้นไงแล้วเขาจะบอกเลยไหมครับอยากไปนิพพาน เอ้าถ้าคุณตั้งใจตั้งมั่นถือมั่นว่าจะไปนิพพานแปลว่าคุณยังมีกิเลสอยู่ แปลว่าคุณคิดแล้วคุณอยากที่จะไปนิพพานแปลว่าคุณก็จะไม่ได้ไปนิพพานครับเพราะว่านิพพานเป็นเหมือนกับกับดักหลอกให้คนอยากไปอ่ะ แต่สุดท้ายถ้าคุณอยากปุ๊บคุณไม่ได้ไป เพราะคุณมีกิเลสอยากจะไปคุณยังไม่หลุดจากการถือมั่นตั้งมั่น แล้วตอนนี้ พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าไปปรินิพพานก็คือนิพพานถูกไหมครับ แปลว่าเขาดับไปแล้วหายไปแล้ว แปลว่าเวลาที่คุณระลึกถึงเขาเนี่ยคุณระลึกได้ถึงแค่คำสอนเขาคุณระลึกถึงเขาไม่ได้เขาไม่ได้ยินคุณแล้วเขาไปแล้ว คุณกำลังระลึกและภาวนาถึงคนที่ไม่ได้ยินคุณแล้ว แต่พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่สามพระองค์ลอยกลับสู่ฟ้าสวรรค์พระองค์ได้ยินถ้าคุณอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์พระองค์ได้ยินจากฟ้าสวรรค์ พระองค์ไม่ได้หายไป แบบนั้น แล้วผมขอเสริมประเด็นนิพพานหน่อยนะครับผมถามจริงๆครับ สมมุตินะว่านิพพานมีจริงซึ่งตามหลักวิทยาศาสตร์มันไม่มีจริง และมันก็ไม่ make sense หลักไบเบิลก็ไม่มีจริงคุณไปถามอิสลามนิพพานมีจริงไหมเขาก็บอกว่าไม่มีจริง คุณไปถามยิวศาสนายูดาห์ เขาก็บอกว่า